ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
องค์หญิงอ้าว
โอ๊ยสิ่งอะไรหญิงไปไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นน่ะขอพักเธอตรงไม้ตรงนี้ก่อนได้ไหม
พักไม่ได้เลย
ไม่ได้
เดี๋ยวมันตามมาแล้วเดือดร้อนหมดเลย
ไม่ได้หญิงไปไม่ไหวจริงๆอะนะสิงห์อะไร
อ้าว
โอ๊ย
แล้วเป็นอะไรไปไม่ไหวอ่ะ
หญิงปวดท้อง
ฮะ
โอ๊ย
ปวดท้อง
จ้า
โถก็บอกแล้วไอ้ตอนมาถึงอย่าเพิ่งกินเยอะก็กินไม่บรรยะบรรยังตอนเล่นมันก็ปวดสิ
โอ๊ย โอ๊ย มันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะท่านสิงห์รา
ไม่ปวดแบบนั้นแล้วปวดแบบไหน
มันเป็นปวดแบบบอกไม่ถูกนะ โอ๊
ปวดเองบอกไม่ถูกแล้วใครก็จะไป
ย
อ๋อ องค์หญิงท้องมาประมาณ
โอ๊ย
8-9 เดือนนะหรือว่าจะปวดแบบจะคลอดลูก องค์หญิงพระเจ้าค่ะมันปวดแบบว่าต่ำลงต่ำลงไหม
ใช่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 
แบบทวงๆอ่ะ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
โอ้ยจะคลอดลูกใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ยังไม่รู้
องค์หญิงเคยคลอดลูกไหม
ไม่เคย
ขอเดชะแล้วไอ้
โอ๊ย
ปะกิจลูกใคร
โอ๊ย โอ๊ย เอาในเรื่องยังไม่มี
นอกเรื่อง
มีประกิต
ดูที่เนี่ยคือตอนนี้จะให้ทำอะไรให้ช่วย
ให้ช่วยมีท่านคนเดียวเท่านั้นเนี่ย
ไม่ยุติธรรม
โอ้ยน่าเสียอะไร
แบบนี้ไม่ยุติธรรมไอตอนทำกันไม่ให้ช่วยนะ พอไอตอนจะคลอดมาให้ช่วยแม้ถ้าให้ช่วยตอนทำเดี๋ยวฉันช่วยเต็มที่เลย
ช่วยอะไร
ก็ช่วยคลอดลูกเนี่ย
โอ้ก็ช่วยสักทีสิ
รอแป๊บนึงเลย
โอ้ยรออะไรอีกมีท่านคนเดียวแล้วถ้าท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยหญิงเราเอ้า
รู้แล้วรอก่อนดิ
แล้วสิงห์รานี่จะหนีไปไหนเนี่ย
นี่มาผ้าเนี่ย
เอาผ้าอะไรนี่อย่าบอกนะว่าคิดว่าจะไปไม่รอดแล้วใช่ไหมจะมาผูกคอตายหนีฉันเนี่ย
อ้าว ใครก็จะมาผูกคอตายหนีที่ทำแบบเนี้ยทำแบบไอ้เต่าอะ
ทำยังไงอะจ๊ะ
ก็คือที่นี่มันไม่มีคือไม่มีแปรใช่ไหมก็ผมเลยจะมาเป็นคือมาเป็นแปรให้ด้วยกันน้องหญิงจะพักผืนนี้แล้วก็ดึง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 เด็กก็ออกเองแน่
จ้า โอ้ยพอดึงปุ๊บนี่ออกเลยใช่ไหม
ดึงก็เด็กออก
งั้นหญิงดึงเลยนะ
ดึงเลย
โอ้ยเสียละไม่เห็นออกเลยเนี่ย
ให้ตั้งตัวสักนิดไม่มีแล้ว
โอ้ทำไมแค่นี้ไม่ไหวไง
มันดึงจริงจังไปถึงล้มไปเนี่ย
เอ้า พี่แกมันก็ต้องสมจริงสมจังหน่อยสิอ๋ออย่างว่านะสิคุณแม่เจ้าขาตั้งแต่น้องเอฟนี่เขาเป็นคนของใจนี่เขาดังแล้วนะแม่นะเขามีรถเบนซ์ป้ายแดงนะเพราะตั้งแต่มีรถนะขับล่อนเช้าล่อนเย็นเลยบ้านช่องไม่กลับไงเรี่ยวแรงไม่มีเลยไงฮะ
เอาทำไมล่ะมึงหึงกูไง
โอ๊ย ทำไมล่ะแม่
มันก็ไปเล่นไกลๆถึงนั้นเนี่ยสุโขทัยนครสวรรค์มาต้อง มากันหน่อย
ขับไม่พอนะแม่เดี๋ยวนี้มีลงสระโอ้ยไม่หลับไม่นอน
เอามันก็ต้องแช่น้ำผ่อนคลายกันบ้างที่ว่าฝ้าย
โอ๊
ไม่ต้องแล้วดึงแบบนี้ไม่ออกหรอกจริงๆแล้วเด็กมันไม่ได้ออกยากออกเย็นแล้ว
ย ทำไมแล้ว โอ้
เฮ้ยไหนล
มันไม่ออกเนี่ย
องถามเด็กดูว่าจะออกไหมเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวจะเอาเข้านะ
เดี๋ยว
เอาผ้าเข้าไปเก็บข้างใน
จะช่วยก่อนช่วยหญิงก่อน
ช่วยเดี๋ยวจะช่วยแต่ว่าถ้าช่วยแบบนี้คงไม่ได้หรอกมันไม่ไหวเพราะว่า
ฮะ
ไม่ไหว
แล้วทำยังไงแล้ว
เอางี้ ลูกลิเกก่อนจะออกไงมันต้องร้องก่อน
ร้องเหรอ
ร้องก่อน
ร้องยังไงหญิงร้องไม่เป็นนะ
เล่นลิเกมากี่ปีแล้วร้องคลอดลูกไม่เป็นได้ไง
อ๋อ ก็คนมันไม่เคย โอ้ย
ไอ้มนต์เสกไม่สอนไงวะ
โอ้ย
ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวสอน
ไม่เคย
ร้องก่อนคลอดลูก
จ้า
ตั้งใจฟังร้องตามแล้วเด็กออก
จ้า จ้า
ปวดท้องร้องข้ามไม่เป็นใครหนูหลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆเอา
จ้า
ร้องตามเนี้ย
ปวดท้องร้องข้างไม่มีใครดูหลังอย่างนี้ต้องตายแน่
ตายซะ ร้องนี้ตายตายฮะ
โอ๊ย ไม่ออกเนี่ย
มันไม่ต้องเป็นลากอย่างนั้นทำไมล่ะ
ครูไหนเนี่ย
ครูมนรัก
โอ๊ย
ร้องไป
โอ๊ย
เอาทางใครทางมันเลยคนละครู
ว่าเจ็บอะไร ไหนเล่า ก็คงไม่เท่า เจ็บท้องแม่ควรคร่ำรำร้องให้ลูกในท้องคลอดง่ายแม่ รักลูกแท้จริงไม่ว่าเป็นหญิง หรือชา
ดึง
ย
เลย
โอ้ โอ้ย เสียง โอ้ย ยังยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยินแล้ว
ยังคลอดแล้ว
ขออนุญาตนะ
จ้าจ้า
ขอหาเด็กนะ
จ้า โอ้ยเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวขาก็อยู่แค่เนี้ย
อะไรล่ะ
นี่ จะทำอะไรเนี่ย
หาเด็ก
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
อ้าวแล้วเด็กมันออกตรงไหนล่ะ มันก็ต้องหากันพักแล้ววะ
โอ้ยมันก็มันพุ่งไปแล้วโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย เสีย ปลอดภัยแล้วเนี่ย ตายแล้วไอ้คนใจร้ายใจดำที่อยากจะฆ่าลูกฉันใช่ไหม
เฮ้อ
ทำอะไร
ตัดสายสะดือ
โอ้ยท่านสิงห์เลยหญิงขอบใจมากนะที่ช่วยเหลือเอาไว้